นำขามาประกอบเข้ากับลูกล้อ ใส่โช้ค แล้วฝาครอบโช้ค นำเบาะมาประกอบเข้ากับแขน ทั้งสองข้าง ทำการยึดน็อตให้แน่น ตามด้วย นำแป้นผีเสื้อมาใส่หรือตัวปรับโช้ค ยึดน็อตให้แน่น นำเบาะที่ประกอบเสร็จแล้วมาประกอบเข้ากับชุดขาที่เราประกอบไว้ก่อนหน้านี้ ตามด้วยนำพนักพิงมาประกอบแล้วทำการยึดน็อต ไขน็อต ทีละตัวให้แน่น ใส่ที่รองศีรษะ โดยการขันน็อตทั้งสองด้าน เป็นอันเสร็จเรียบร้อย